งัวหลายโตเด้เนาะสร้างสี่โต
งัวเขา
โอ้เก่งใส่งัวอีกเบิ้ง
ไม่ใช่เพื่อน
เบิ้ง เก่งใส่งัวอีกเก่งใส่งัวอีก
ไม่ใช่เพื่อนนั่นไม่ใช่เพื่อนนั่น
เออ
ครับ
สร้างขึ้นเป็นง่อยทั้งนั้นพายเลยว่ะ
มันจม อ้าวเฮ้ย เอาเร็วเด้อยายมาเอาเร็วเด้อ โอ้ยอาบน้ำไม่เสร็จหรอก
โอ้
โอ้นี่เลย แม่ทำให้ลูกร้อนตลอดเลยโธ่อาบน้ำไม่เสร็จหรอกยายมาด
อือหืออือหืออือหือจอย จอยเอ้ยจอยหน้าตาตื่นเลยเนาะจอยเนาะ อืออือ อือ ไอ้จอยเก่งแล้วดูค่ะอย่าอย่าพึ่งลูกอย่าพึ่งมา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  ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน เดินอยู่ข้างหน้าบ่ได้เลย
วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำ ชื่อของลูกๆแต่แต่มาไม่ครบนะครับมีคนหนึ่งเขายังไม่ยังกลับมาไม่ถึงบ้านนะครับยังไม่เลิกเรียนนะครับผม <laughs> คนแรกเดี๋ยวนะคนแรกก่อนคนแรกจอดจอดก่อนครับคนแรก
สวัสดีครับน้องเวียซูเปอร์เทนครับ
น้องเวียซูเปอร์เทนครับผม
สวัสดีครับน้องเซียอาชีวะครับ
โอ้น้องเสียอาชีวะนะครับผม อันนี้ผู้ใดครับผม
สวัสดีค่ะน้องปูเป้ค่ะ
เป็นยังครับ เป็นซื่อบ่
ใช่แล้ว
แล้วจะมีพี่เขาด้วยนะอีกคนหนึ่งฮะ พี่เจียนะฮะพี่เจียยังไม่เลิกเรียนนะ พี่ชายคนโตนะฮะ โอ้โหดูเมฆสิ
เออหางมันทางน้ำวิ่งโชว์เลย ไทยไทยไม่รู้ผมว่าหางมันดิ
อุ้ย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 งามตาอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยเหยียบไว้เหยียบ งามตาเหยียบไว้ ไปลูกไป โอ้พ่องัวอีกบาทนี่เอ้า โอ้โอ้งามตากลัว <laughs> งัวหลายโตได้เนาะสร้างสี่โต <laughs> โอ้เก่งใส่งัวอีกเบิ้ง เบิ้ง เก่งใส่งัวอีกเก่งใส่งัวอีก
ไม่ใช่เพื่อนได้เลย
เออ เนาะ
เอ๊ะต้องรีบมันกูจ้า
งัวได้ละนั่นบ่แม่นนี่ยังได้นั่นคิดว่าลูกหมาอยู่บ้านบ่ ฮะ มาแล้วมาแล้ว ครอบครัวหันษามาแล้วนะคะ ตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ย วันนี้มาไม่ครบทีมนะคะพี่เจียไปทำกิจกรรมที่โรงเรียนเนาะนะคะ นี่ก็จะมา พี่เวียนะคะพี่เวียพี่เซีย เนาะแล้วก็น้องปูเป้นะคะ
ที่น้อย
ครับ
สร้างขึ้นเป็นง่อยทั้งนั้นพายเลยว่ะ
มันจมได้บ่เมื่อคืนได้หลายบ่ครับ
ไปประมาณแค่โลกกว่านี่นะ
คือกลับเร็วแท้ครับ
โอ้สองมือเลยเว้ย
มาหาสองมือแล้วนะ
เอออ่าตัวนี้มันออกไปอีกเลย
สองเดือนครับ
ไปกันแล้วนะคะ เฮ้ย ได้ไหม โอ้ เออเมื่อยจ่อยเออ
ไปเล่นไปเล่นน้ำตกไปเล่นน้ำตกเลยน้ำตกน้ำตก
เออ เออเออดูเขาจ่อยเออจ่อยซ่าจ่อยซ่า
ไปเล่นน้ำตกไปเล่นน้ำตก
น้ำไหลผ่านมาแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยค่ะ ไหลเข้ามาแล้ว
อ้าวเออ <laughs> เอาขวางทางเขาเลยแบบนี้เอา เขาจะไปยังไงแบบนี้ เฮ้ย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  เฮ้ยงามตาเฮ้ยเฮ้ย งามตาเฮ้ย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  โอ้ดีใจดีใจ ลบลบก่อนลูกลบลบก่อน ลบลบก่อนลบลบก่อน เดี๋ยวเราจะให้เขาอาบน้ำแล้วก็กลับบ้านกันเลยนะครับผม เวลา มาเที่ยวอย่างเงี้ยก็เขาก็จะป่วนๆหน่อยนะครับ
ทีละตัวทีละตัว ให้พี่งามอาบน้ำก่อนนะคะ กลิ้งเลยพี่งาม เวนน้ำเมียนกเวร
มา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  มาเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาก็ไปกินหญ้า สองสามีภรรยากับลูกสาวกินหญ้าพี่งามอาบน้ำก่อนนะคะ ทีละคนเพราะว่าวุ่นวาย <laughs> ครอบครัวตัวป่วนนะคะ เฮ้ยอ้าว ขึ้นมาพี่งาม ทีละคนทีละคน นี่เหมือนจับปูใส่กระด้งเลยนะคะแม่แม่คะ เอ้ย
พอดมา
อ้าวคิวเจวาดแล้ว อ่ะ พี่งามพี่งามชวนน้องอาบน้ำ อือหืออือหือยกขาด้วยยกล้อด้วย วาดบอกว่าโลนอีหลีลูกข่อย หายทายก็โอเค
ได้บ้าง
เออ
เออ เออ มาเออเอาเร็วเด้อยายมาเอาเร็วเด้อ โอ้ยอาบน้ำไม่เสร็จหรอก
โอ้
โอ้ นี่เลย เอ๊ะทำให้ลูกหลอนตลอดเลยโธ่อาบน้ำไม่เสร็จหรอกยายมาด ทุกคน เหมือน นี่ยังไม่ครบสามเดือนเลยนะครับ เหมือน เหมือนคึกแล้วเนี่ยเหมือนคึกแล้วเนี่ยอู้คึกแล้วอู้อู้ อาเป้มา เป้มา โอ้โห นี่ครับผม อาบน้ำซึ่งท่อน สามขัน ใช่ไหม
ดูงามตาค่ะอาบน้ำมาเสร็จหมอบอยู่นู่นนะคะ อืมส่วนคุณพ่ออ่านี่ค่ะคุณพ่ออาบอยู่นี้นะคะอืม
ค่อย
อาบน้ำให้พี่โอเล่ก่อน
สบายสุดก็โอเล่นี่แหละง่ายสุด ในบรรดาครอบครัวเขานะคะ
หาให้ก่อน
<laughs> มีโอเล่เลยดีสุด ไม่หลอน
อืม
ดูแก้มพ่อเล่สิ
เสร็จแล้ว กลับบ้านครับผมกลับบ้านก่อน
โอเคค่ะน้องปูเป้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดชมคลิปแรกและใหม่ๆของพวกเราค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย